โอ้ยพอเห็ดก่อ
นี่แต่ดอกงามๆเนาะ
โอ้คุณดอกหนึ่งบ่
นี่
โอ
โอ้
้
ย
ยจักดอกโอ้ยดอกนั่นคืองามแต่ให้ทายเลยนะ
เอาถ่ายที่ดอกงาม
เลย
อุ้ย ครับ
ลมแบบไรนอนแบบไร
แหงใหญ่ แหงงาม
โอ้ยมันนี่มานแหง
ปกติของแดงๆเนาะหลาย
เอ้ยตูมนี่ก็ได้
คักเนาะ
มันตัวละ
มีแต่ดอกงามๆ
คันเพิ่นเกิดดีเฮาเขาก่อนเนาะก็หาบ่โดนเด้อจ้ะ
แม่น
ดอกนี้ก็งามคือกันเนาะ
แม่น
อ้าวใกล้สิแจ้งแล้วล่ะใกล้สิ6 โมงละ 5 2 ชั่วโมงเลยเด้อเฮาหันหมานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เก็บเห็ดบ่โดนชั่วโมงกว่าสิเข้า2 ชั่วโมงเด้อจ้ะหลายๆตึกสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มีครูเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> มาสองคนชวนกันมาไต่เห็ดนอนบ่หลับเนาะ
แม่น
อันเฮามาไต่ช่วง ตีสี่ตีสี่มาหอดป่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเมื่อนี้ก็วันที่12 สิงหา 2567เนาะ
แม่นเป็นวันแม่
เป็นวันแม่ได้มาแต่เสาร์แน่เนาะมาไต่เห็ดเพราะว่าแจกมาเฮาก็สิมีไปร่วมกิจกรรมกับเพิ่นเนาะ
แม่น
พิกัดของเฮากับบ้านหนองแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเด้อจ้ะ ไต่เห็ดละล่ะ ไต่เห็ดจนได้เต็มแล้วเต็มตาแล้วแต่ว่ามาสวัสดีตอนเช้าให้ ได้พ่อหน้าพี่หน้าน้องแน่เนาะ
มันแจ้งมาเนาะ
แม่นจ้ะแจ้งมาเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อเด้อจ้ะ สวัสดีแล้วก็สิไปสรุปเห็ดก็สิพาเมื่อเด้อจ้ะ <laughs> ตามกันมาจ้ามาแบบไป ดอกงามคักขนาด
อืม
วันนี้เขาปลาแต่เสาเด้อจ้ะมาไต่นั่นฟาดดอกนึง <laughs> พากันมาไต่เห็ด
อืม แตก
สองดอกมา ดอกนี้ใหญ่ๆเลยจ้ะเอ้าไปเห็ดปีนปังงาง
อ๋อ <laughs> เคลียร์
เขาปลาแต่เสาสิได้ บ่ได้อยู่ที่ละสิไปวันแม่ <laughs> จะดอกงามแท้
ดอกแดงจอยไว้
ใจน้ำเพิ่นเบิ่งจะเกลือเนาะ <laughs> ตัวนี้มีทั้งเห็ดผึ่งเห็ดกอเด้อจ้ะ <laughs> เอาเบิ่ง
เห็ดผึ้งตองเนาะ
เป็นตะหมานอยู่เด้อวันนี้ มาเอาดอกนี้
โอ้ดอกใหญ่แฮะ
ใหญ่อยู่ตัวดอกนี้ บานอยู่ใต้ใบตองเด้อ เอ้ยดอกนี้งามขนาด
อืม ตกปกเลย โอ้ดอกนี่นำ
คือลายเถอะพ่อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตูมบักใหญ่
จูมหนึ่ง
โอ้ยค่ะไฟแวดเด้อมันบ่ถืองามปานใด เอาไว้สักก่อนพอยันรุดมือแตก หม้อดอกนี่บัดนี้ นี่จะดอกงามๆก็ย้อนเขาเจ้าได้เนาะ
แม่น
มาอันนี้ โอ้ยดอกนี่ก็งามพอมาเอา
โอ้
<laughs>
กำลังสิใหญ่
เออ งาม มาดอกนี้เนี่ยเห็นแต่ไกลเลย <laughs> แต่ดอกนี้ตูมเนาะตูมใหญ่ตูมงามแห้งโอ้ย
ตัวใหญ่ โอ้
ใบใหม่บอกว่าเออ
โอ้ยเพิ่นอยู่ตีนผม
<laughs> จะตีนโพดเลย เอา
โอ้ โอ้ย
คือตูมไหนเนี่ย
อืม
โอ้ย โอ้ย
ดอกงามแฮะ พี่ดอกนี้ครับ
อุ้ยยัง <laughs> ถึงว่างามคูอยู่น้ำกันเถอะเนาะบัดนี้
สีงามคักเนาะ
โอ้ยแดงแปดเลย
อุ้ย แดงจึงครึ่ง
นี่จะดอกงาม ป้าดอยู่นี่พอ
ใช่ล่ะอุ้ย
3-4 ดอกมามามา
มันงามคักที่บ้าน
โอ้ย
เอ้ย
4 ดอกเลยจ้ะคน
มา เหี่ยงกันเลย
อย่างกันแบบฝัด หายก็ปลูกไว้ เอา ปื้อขี้ดินเอาไว้ก่อนเด้ออย่ามันรุดมือเอาไปไว้ก่อน เอามาเอา โอ้ขี้ดิน <laughs> โอ้ยจังไรจึงจูงงามดอกงามค่ะ
เนาะนี่จะดอกงามๆเสมอกันเลย อุ้ย มีแต่สีแดงๆเลย ไม่เงาใหม่เรียกพี่น้อง
โอ้ยหักเด้อเฮ็ดดีๆเด้อ
อ๋อ
เออโอ้ยปาดเรียบร้อยฮะ ป่ามาเอาเด้อเจ้าของเพิ่นกำลังมาเด้อเด้นี่
อุ้ยกำลังเขากัดเนาะ
โอ้ยกระไรเติบแล้วนะ โอ้ยแขนต่ำโทรศัพท์ปับปับอยู่ เอ้ย
งามแฮะพี่น้อง
สูบหมบจีบเมียบเด้อมื้อนี้ นี่ดอกนึง
โอ้ พี่น้องบ่เห็นเพิ่นทั้ง
ตรวจออกอย่างงามเลย
อุ้ยขาดเลยดิ
มนเข้าไป
อยู่ในหกอยู่เนี่ย โอ้ยงามอ่ะ โอ้ยคือดีดี
ดีปานนี้ยังเห็นเพิ่นวะ เอามาเอา งามตามท้องเรื่อง
โอ้ งามงามเลย
กอแดง
โอ้ยขาดเลยมันขาใหญ่หลาย
อุ้ยขาดแล้ว อีหยังตื่นบ่ สองดอกอหย่างกัน
ดอกคู
มาแดงเป็นแวนอยู่นี่
ดอกงามครับ โอ้ยจะเอียง
โอ้ย ดึงขาดดิละ หมุนสายหมุนขวาอยู่นี่ล่ะมันมีเลย เอา
โอ้ยงาม
โอ้ยอันนั้นเด้อหักใหม่เด้อค่ะ
ไม่ได้หัก ไม่นะ
เออ โอ้ยนี่ดอกนึงพอ โอ้ยเอามีแต่สีงามๆเลยเลยนี่ โอ้ยไม่นี่อีก
ที่รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันเนี่ย ตัดออกเลยบ่งามหลายบ่อยู่แปลนเอิดเติด
งามหลาย
อุ้ยค่ะเอ้าอีหยังคือหักแล้วพอ
โอ้ยหักจ่อย มือสูนมัน
โอ้ย
ปาดขานี่เลยมันจะง่าย
ยังตัวนี้ตัดขาเลยบอกนี่
ตัดขาซะดอก
ตูมงามๆเนาะ
นี่
พี่พ่อดอกนึง นี่จะตูมงามๆเด้อจากกอแดง พี่นี่เหงาใหม่พี่
เห็นใจวายอยู่สิเนาะ
นี่ดอกงามแต่ว่า
มันจะดอกงามๆเลยครับ
งามอีก
งามแล้ว
รุ่นไปเรื่อยๆ
นี่จะรุ่นเดียวกันเบิด
โอ้ยดอกนี่งามงามคือกัน
โอ้ย ตัวนี้ขายาวเนาะ
โอ้ยดอกนี่งามขนาด ตูมแดงจริง
จุ่มใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ๆจังสิเลย จัดไปไม่จะดอกงามๆอ๋อแห้ง
โอ้ย แหนแหน
มากี่ดอกนึง อ๋ออ๋อตัดเลย
สีบ่ทันเข้มปานใดเด้อ
นี่เข็มแต่ว่าเพิ่นอยู่อัน
อยู่แปลน
แปลนเลยบัวสีเข็มนี่แต่แดงๆได้ใบใหม่นี่พ่อ โอ้ยใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ หันมีแนวกินอีกแล้ว
แหวกข้างหนึงเนาะ
แหวกขางนึงแล้วตัวนี้ งามมาก ดอกงามๆคือเก่า
แดง
งามขนาด
งาม
บ้านดอกนี้งามงาม ขายาวๆงามบ่ ขายาวเฉินเถินอยู่นะ
งามครับตัวนี้
อุ้ยขา
อุ้ย มันงามสิ
ขา
ที่เฮ็ดงามๆเนาะมัน แดงใจไว้
เอาอีหยัง
อุ้ยอิหยัง
อีหยังเหลี่ยแล้วนะ
หักเนาะ แม่
เอาอีก <laughs>
โอ้ยใบไม้
เอา ที่ตีหาแล้วก็บ่แก่งเนาะ
แม่
พุ่นที่พ่อพุ่น
แม่บ่
โอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่ก็มีนี่
ใส่
ตูนนี่
อุ้ยตัวนี้ให้งาม
ตัวนี้พ่อตูนทั้งนี้ดิมาเอาเนี่ยมันยัง
โอ้ยโห
พี่
เอาผีก่อน
เอาผลก่อนวะ เอ้ย
ตัดเอาเลย
ก็ย้อนเข้าเจ้ามาไต่เพิ่นไดเนาะ
นี่
ไม่นาก็มาตีสี่เด้อจ้ะ
มันออก
ชั่วโมงกว่าเลย มานถ้าขนาดมัน6 โมงพุ่นน่ะคือจังสิแจ้ง พี่
อุ้ย
แดงใจวายดอกงามมึงเด้อนี่ เนี่ย ดอกมันใหญ่
โอ้ไงงามงาม
งามแท้ อ้าวตาแดงแล้วล่ะ
ตัดขาพี่เลยนะ อีกข้างหนึ่ง
นี่บ่ <laughs> ข้างกันเนาะใกล้ๆกันนี่นะ
คู่คนนี้
คู่เพิ่นดอกต่อกันวะ <laughs> มามา เบิ่งเป็นยังดอกมันงามเลย
นี่นะอุ้ยนี่ใบใหม่เนาะ
<laughs> เอาเอาล่ะ
อุ้ย
<laughs> จนที่เป็นแป้นเลยอุ้ยขา แนมเห็นขาขยางงามเอา
เอ้ยมันอยู่เลิกอีดีเนาะ
โอ้ยปาดขาบางใหญ่เลย แบบงามอีกเลย โอ้ยได้แต่งามๆเนาะหมดนี้ดอกบานท่านเห็นเลยเนาะ
เพราะท่านเห็นอยู่ ไม่ใช่ดอกจุ่มๆ มางาม ดอกสวยๆ
บังดอกขกอยู่แต่ว่าเห็นที่แบบๆนี่เบิ่งก่อนนะอยู่ข้างกันนี่ นี่ดิ
อุ้ย
<laughs>
บางไงคือกัน
แบบแบบแบบเนี่ยวะ
โอ้ย
อุ้ยงามแฮง
เนาะ ดอกงามเนาะ
แต่ละหอมมันออกหลายเนาะเฮาก็ได้บริแกงง่ายก็ได้เก็บดูเนาะ
แม่ ดอกสวยๆเลย
แต่ดอกงามๆอุ้ยหน้าแหล่คืองามคือหลายเถอะพ่อ โอ้ย
งามแฮะ
อุ้ยหน้าแหล่ จัดไปจัดไป ทั้งศอกนั่นก็มีเห็นบ่อยู่เงาใหม่นะ เอาซะก่อนเอานั่นอยู่เงาใหม่นั่นก็มีเห็นไหม เออนั่นเดี๋ยวก็งามนึง
โอ้
ต่อกันไปพูนทางหน้าผมก็มี นี่คือโผดแท้ แม่นบ่เดี๋ยวนี้นี่จุกปุกจิกปิกอยู่นี่นี่พอ ข้างมือฟังทางนั้น
อ๋อ
<laughs> หันว่าตัว พี่ทั้งพี่ก็มีพี่ทั้งข้างข่อยพี่นะ พี่ นี่ดอกหน่อยๆเห็นบ่ โอ้ยหลายแท้พี่ยมนึงพี่
ตรงนี้งามเนาะ
<laughs>
ดอกพอดีพอดีเลยครับ
คันบ่แปลนบ่เห็นได้นี่
แม่น
เพิ่นเป็นแปลนมันเพิ่นเป็นตูนขึ้นมาอันก็ได้เห็นเลยนี่ โอ้ยพอเห็ดก่อ
นี่แต่ดอกงามๆเนาะ
โอ้คุณดอกหนึ่งบ่
นี่
โอ
โอ้
้
ย
ยจักดอกโอ้ยดอกนั่นคืองามแต่ให้ทายเลยนะ
เอาถ่ายที่ดอกงาม
เลย
โอ้ย ครับ
ลมแบบไรนอนแบบไร
แห่งใหญ่ แห่งงาม
โอ้ยมื้อนี้มานแฮง
ปกติของแดงๆเนาะหลาย
มาลูบออกดีเถอะเนาะ <laughs> ก็มาดีดีเด้อุ้ยคือดอกงามเด้
โอ้ย ดอกใหญ่เลย
อุ้ยดอกงามเลยจ้ะ เขาเบิ่งไกลๆก่อน
อุ้ยขาพี่น้อง คนน่ะ
ไก่สิแจ้งก็เริ่มมีคนมาหลายแล้วเนาะ
โอ้ย แม่
สองดอกเหี่ยกันอยู่
คืองามที่กูอุ้ยเนาะ
อุ้ยมันดึงมาขัก <laughs> ทมไป เอ้ยคู่ฟ้าแฝดบ่คือทอกันคืองามคักแท้
คือกัน ซ้ำกันเลย
อยู่ในคักเลย <laughs> นี่ดอกหน่อยพร้อมบ่
โอ้ ครูคนนี้
เอาเลยบ่หน่อยนะก็ได้
เอาตัวแต่ตัดขาขาด <laughs> อุ้ยดอก
ดอกนี้คือได้บานบัดนี้กำลังพอดอกบานดอกนี้ <laughs> แม่น
มางามๆใหม่ๆ อุ้ยขาพี่น้อง
เอ้ย
งามแฮง
อ้าวมาคักเด้
อยู่ในป่า
แล้วโคมโลโคกยังสามารถเห็นอยู่เด้อ
<laughs> ด
ไฟนี่ <laughs> ไฟนี่ว่าเป็นอีหลาไฟเด้อ
อกใหญ่หลาย
<laughs> ไป เห็นหอนโหดงามคักแท้นี่
ผู้เนาะโอ้ยงามขนาด มันอยู่หกโอ้ยบ่ทันขึ้น
ถ้า
โอ้ย
อันนี้เนาะเพิ่นเกิดดีๆหาดีๆกะแต่ละห่มหลายๆเด้อจ้ะ
ได้หลาย
เบิ่งแน่ดอกนี่
ขนาดไม่อยากกินกันยังคักเนาะ
ใหญ่อยู่ ยังใหญ่ยังงามอยู่เนาะ ตูมนี่พอมาเอาแบ่งกันคนละครึ่งอีกเลย
เหลือเครื่องเดียว เจ้าของเพิ่นก็เอาไปนำแน่อ้าวเหลือเครื่องแล้ว
แต่แนวอยากตัวของแสบ <laughs> เอ้ยตูมนี่ก็ได้
คักเนาะ
มันตัวละ
มีแต่ดอกงามๆ
คันเพิ่นเกิดดีเฮาเขาก่อนเนาะก็หาบ่โดนเด้อจ้ะ
แม่น
โอ้ยขาเหยาวเถิดเลยพอจนน่ะเอาไปดึงอีหยังเนาะโอ้
โอ้ย โอ้ยมาคัก
นี่ดอกนึงเออ ดอกนี้ก็งามคือกันเนาะ
อืม
อ้าวไก่สิแจ้งเลยล่ะไก่สิ6 โมงละ5 2 ชั่วโมงเลยเด้อเอาหันหมานเนาะมันนี้เนาะ
แม่
เก็บเพชรบ่โดนชั่วโมงกว่าสิเขา2 ชั่วโมงเด้อจะได้หลายตึกถ่ายเอาถ่ายเอา <laughs> โอ้ยจำอีกแล้วเนาะ
เอ้ย
อ้าวขาดอีกแล้วเนาะขา
ขาดครับ
พอตุนๆนี่ดอกมันใหญ่เลยนี่ แนมเห็นแดงๆอยู่นะ
เสร็จละโอ้ย
โหเห็นบ่
งามคักเนาะ
<laughs> สวยๆอีกแล้ว อหย่าง
อุ้ยอยู่ในห่มลูกคุกกินอันคุณดอกบักใหญ่
<laughs> ดอกใหญ่ปานนั้นจังเห็นละ เพิ่นอยู่หกหลาย
โอ้ย
เฮ้ย ปาดมาเบิ่งดอกนี่พอ
งามคักเนาะ
ขาใหญ่แต่ดอกก็ใหญ่เบ
อืม้
ยเกือบทอกำปั้น
คุณน่ะขา
เฮ้ย ยังคือเป็นตะหวานจอยจอย
งามเลย ถึงสิบาทก็งาม
<laughs> ที่ว่าก็งามงามแบบบอกว่า แจ้งมากก็สิพาพี่พาน้องเมื่อบานได้บาทนี่ พอหน้านั่งเฝ้ากระตาเฮ็ดอยู่ยิ้มปุยปุยเพิ่นดีใจเพิ่นเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเพิ่น บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อว่าแม่พี่น้อง
ได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้เฮ็ดแต่เช้า มาไต่เอาอีล่ะก็สิมานก็ย้อนหมู่เพิ่นเอาเมื่อช่วงเฮา มาคู่มื้อเนาะเพิ่นกลายไปเพิ่นเต็มตาเต็มตาเด้อจ้ะแม่นะก็มานค่ะขนาดมื้อนี้
แม่
เฮาก็ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงกว่าเนาะแต่ว่าเฮามาก่อนหมู่เฮ็ดเพิ่นก็ออกแหน่ ก็ได้หมานเด้อจ้ะ เฮ็ดก็แดงหลายพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนาแหลเฮ็ดอันนั้นที่เฮาเก็บนั่นก็บ่หลายปานใดเนาะ
แม่
เก็บแต่เฮ็ดกอแดงเด้อจ้ะ หมานค่ะขนาดเด้อจ้ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ฝ่าวน้ำนี่ล่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในเด้อจ้ะสิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นะสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบไหนเนาะจ้ะ แม่นาก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิพ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี่เนาะจ้าพ่อกับแม่นะก็พอดะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ